สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูวิเวียนอีกเช่นเคย นักเรียนเคยสังเกตไหมว่า ตามป้ายหรือว่าตามตัวหนังสือต่างๆเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ย คำบางคำมันอ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่ว่าดันมีตัวสะกดที่ไม่เหมือนกันเลย อย่างเช่นคำว่าการ คำว่าการที่สะกดด้วยรอเรือ คำว่าการที่สะกดด้วยลอลิง และคำว่าการที่สะกดด้วยรอเรือ นอเนน ตัวกาลันเนี่ย ทำไมมันถึงอ่านคำว่าการเหมือนกัน แต่ว่าใช้ตัวสะกดไม่เหมือนกัน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าทำไมคำเหล่านั้นเนี่ยถึงสะกดไม่เหมือนกัน อ่ะ เราไปดูในบทเรียนกันเลยดีกว่า ครูจะมีตัวอย่างประโยค ให้กับนักเรียนดูว่า เอ๊ะ ประโยคเหล่านี้ มันคือหมายความว่ายังไง แล้ววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร นักเรียนจะได้คำตอบจากประโยคที่ครูให้นำมาเป็นตัวอย่างให้ดู อ่ะ เริ่มจากประโยคแรกกันเลย นั่นก็คือ แมวเป็นสัตว์ที่มีความซื่อสัตย์ อ่ะ นักเรียนสังเกตเห็นคำว่าอะไร คำว่าสัตว์ใช่ไหม คำว่าสัตว์เนี่ยมีสองคำ แต่ทำไมถึง สะกดด้วย สะกดด้วยตัวสะกดที่ไม่เหมือนกัน อ่ะ ประโยคที่สอง คุณย่านั่งเล่นอยู่ที่สนามหญ้า อ่ะ คำตัวสีแดงๆที่ที่ครูทำไว้ให้ก็คือคำว่าหญ้า หญ้าสองคำอ่านเหมือนกันเลย แต่เขียนไม่เหมือนกัน คำหนึ่งสะกดด้วยยอยักษ์ไม้เอกสระอา อีกคำหนึ่งสะกดด้วยหอหีบยอหญิงไม้โทสระอา อ่านประโยคที่สาม คำว่ารถ ฉันรดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วจึงล้างรถ อ่ะ คำว่ารถสองคำเนี้ย ก็สะกดด้วยตัวสะกดที่ไม่เหมือนกันเช่นกัน นักเรียนสงสัยไหมว่า เอ๊ะ แล้วทำไมสองคำเนี้ยถึงมีตัวสะกดที่ไม่เหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงเหมือนกัน นักเรียนพอเดาได้ไหมว่า วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอะไร อ่ะ เราไปดูคำตอบกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอะไร นั่นก็คือเรื่องคำพ้องเสียง คำพ้องเสียง คำพ้องเนี่ยครูได้สอนไปแล้วเมื่อคาบที่ผ่านมา คำพ้องเนี่ยจะประกอบไปด้วยสองประเภท เมื่อเมื่อคาบที่ผ่านมาเนี่ยครูได้สอนคำพ้อง คำพ้องรูปไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูเพิ่มก็คือคำพ้องเสียง อ่ะ ครูจะมาทบทวนให้ก่อนว่าคำพ้องรูปเนี่ยมีลักษณะอย่างไร มีอยู่สามลักษณะ นั่นก็คือ หนึ่ง อ่ะ เขียนเหมือนกัน สอง อ่านออกเสียงต่างกัน และ สาม ความหมายต่างกัน อย่างเช่นคำว่าเพลากับคำว่าเพลา คำว่าเพลากับคำว่าเพลาเนี่ยเขียนเหมือนกันเลยคือสระเอ พอพาน ลอลิง สระอา แต่ว่าเราจะอ่านออกเสียงต่างกัน นั่น นั่นเราเรียกว่าคำพ้องรูป อ้าว แล้วคำพ้องเสียงล่ะ มาดูลักษณะของคำพ้องเสียงกันดีกว่าว่ามีลักษณะอย่างไร อ่า ลักษณะของคำพ้องเสียงจะมีอยู่สามลักษณะเหมือนกัน นั่นก็คือ หนึ่ง เขียนต่างกัน อ่า นักเรียนดูตัวอย่างที่ครู ได้เอามาให้เป็นตัวอย่างนะ นี่คำแรกก็คือจะสะกดด้วย จะสะกดด้วยรอเรือนั่นเอง อันที่สองสะกดด้วยนอหนู สะกดด้วยลอลิง หรือไม่หรือหรือสะกดด้วยยอหญิง จอจาน นอหนู แล้วก็ตัวกรัน เห็นไหมว่าแต่ละคำเนี่ยจะเขียนต่างกัน แต่คุณสมบัติที่สองที่มันเหมือนกันนั่นก็คืออ่านออกเสียงเหมือนกันเลย ทุกคำที่ครูกำหนดมาให้เนี่ย ที่ยกตัวอย่างมาให้เนี่ย จะอ่านออกเสียงเหมือนกัน คำว่าการไม่ว่าจะสะกดด้วยรอเรือหรือลอลิง นอหนู เราจะอ่านว่าการอ่านออกเสียงเหมือนกัน อ่ะคุณสมบัติที่สามนั่นก็คือมีความหมายที่ต่างกัน ถ้าการที่สะกดด้วยรอเรือเนี่ยจะหมายถึงงานหรือสิ่งที่ทำนั่นก็คืออย่างเช่นการทำงานการบ้านต่างๆ ส่วนการที่สะกดด้วยลอลิงเนี่ยจะหมายถึงเวลาที่เราเคยได้ยินว่าการเวลา ความแตกต่างของคำพ้องรูปกับคำพ้องเสียงอย่างเห็นได้ชัดนั่นก็คือคำพ้องรูปเนี่ยเราจะเขียนเหมือนกันเลย แต่คำพ้องเสียงเราจะเขียนต่างกันอ่ะเห็นเห็นความแตกต่างยัง ส่วนคำพ้องรูปจะอ่านออกเสียงต่างกัน แต่คำพ้องเสียงเนี่ยจะอ่านออกเสียงเหมือนกัน ทั้งสองรูปแบบเนี้ยทั้งสองประเภทเนี้ยจะมีความหมายที่ต่างแตกต่างกันในแต่ละคำ ตัวอย่างเช่นอ่ะคำพ้องรูปอย่างเช่นคำว่าเพลาที่ครูยกตัวอย่างไปเพลากับเพลาเราจะเขียนเหมือนกันเลย แต่เราจะอ่านออกเสียงที่ต่างกันเนี่ยถ้ารูปเหมือนคำว่าเหมือนรูปเหมือนก็แสดงว่าเป็นคำพ้องรูป ถ้าเสียงเหมือนก็แสดงว่าเป็นคำพ้องเสียงนั่นเอง นักเรียนจะจำง่ายๆอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า ตัวอย่างคำที่เราเห็นกันบ่อยๆ อย่างเช่นคำว่าจันทร์อืมคำว่าจันทร์อ่ะสามคุณคุณลักษณะเราอย่าลืมหนึ่งเขียนต่างกัน เห็นไหมจันแต่ละคำเนี่ยจะเขียนต่างกันเลย แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คืออ่านเหมือนกัน อ่านออกเสียงเหมือนกัน ทุกคำจะอ่านคำว่าจันหมด แล้วก็ที่อยู่ในวงเล็บที่ครูทำไว้ให้เนี่ยจะเป็นในส่วนของความหมายนั่นเองอ่ะคำแรกก็คือคำว่าจัน จันที่เราเห็นบ่อยๆนั่นก็คือจอจานไม่หันอากาศ นอหนูทอทหารรอเรือกรัน ที่หมายถึงดวงจันทร์ หรือว่าที่เราเขียนกันวันจันทร์วันอังคารเนี่ยจะใช้คำว่าจันทร์นี้ ส่วนจันทร์จอจานไม่หันอากาศ นอเนนทอดำบุญโทกรันเนี่ยจะหมายถึงสุราพวกน้ำจันทร์อะไรอย่างนี้อ่ะมาดูคำที่สองที่ครูยกมาเป็นตัวอย่างคำว่าบาทคำว่าบาทเนี่ยเราก็เห็นบ่อยแล้วเราก็ได้ใช้บ่อย บาทที่สะกดด้วยดอเด็กเนี่ยเราจะหมายถึงบาดแผลมีดบาดมือ บาทที่สะกดด้วย ทอทหาร ก็คือพระบาทเป็นคำราชาศัพท์ หรือว่าบาทที่เราใช้เป็นค่าเงิน หนึ่งบาท สองบาท สามบาท เราจะเราจะสะกดด้วยทอทหารนั่นเอง คำที่สามเป็นคำว่าศาสตร์ คำว่าศาสตร์เนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็จะมีใช้แค่ เล่นน้ำ สาดน้ำ อ่า วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะใช้ศาสตร์ที่เป็นสอสลาสระอา สอเสือต่อเต่ารอเรือกะลัน วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สังคมศาสตร์ อะไรเงี้ย เราจะใช้ศาสตร์ตัวที่เป็นสอสลาสระอา สอเสือต่อเต่ารอเรือกะลัน อ่ะ มาดูตัวอย่างคำต่อไป คำที่ใช้เยอะๆเลยเนี่ย จะมีคำว่าการกับคำว่าพันเนี่ย จะสามารถสะกดด้วยพยัญชนะได้หลายตัวมากๆเลย คำว่าการเราก็ใช้หลาย อยู่หลายตัว อย่างเช่นคำว่าการที่สะกดด้วยลอลิง อ่ะ เราจะพบเห็นบ่อย การที่สะกดด้วยรอเรือ เราจะใช้นำหน้า อย่างเช่นสิ่งที่ต้องทำ การบ้านการเรือน การทำงาน การเดิน การนอน จะเป็นในสิ่งที่เราต้องทำนั่นเอง การที่สะกดด้วยรอเรือนอเนน แล้วก็ตัวกะลันเนี่ย ตัวเนี้ยเราจะใช้เฉพาะกับในสิ่งที่แบบที่มันเป็นเหตุการณ์ คำว่าเหตุการณ์เนี่ย เราจะใช้การที่สะกดด้วยรอเรือนอเนน แล้วก็กะลันนั่นเอง อ่ะ ต่อมาคำว่าพัน คำว่าพันเราจะใช้ ทั้งพัน พอพา พอพานหันอากาศนอหนู อันนี้จะใช้เกี่ยวกับ ความหมายก็คือคำว่าผูก ก็คือเราจะใช้ผูกพันเนี่ย เราจะใช้พันตัวนี้ ส่วนถ้าเป็นความสัม เป็นความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย เราจะใช้ พอพานหันอากาศนอหนู ทอทง แล้วก็ตัวการันนั่นเอง ส่วนเกี่ยวกับพันธุกรรม เกี่ยวกับยีนต่างๆ นั่นก็คือเราจะใช้พอพานไม้หันอากาศนอหนู ทอทงสระอุ แล้วก็การันนั่นเอง พันเนี่ยจะมีอีกหลายตัวเลยเห็นไหม เราจะต้องดูคำเหล่านี้นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่า แต่ละคำที่เราใช้เป็นตัวสะกดเนี่ย เราจะต้องดูจากความหมาย แล้วถ้าเกิดเราไปใช้ในประโยคเนี่ย เราจะต้องดูในบริบทของประโยคนั้นๆว่าต้องการหมายถึงอะไร เราถึงจะใช้คำเหล่านั้นได้ถูกต้อง ใช้ตัวสะกดได้ถูกต้องให้เหมาะสมกับบริบทของประโยคนั้นนั่นเอง อ่ะ ครูมีประโยค ให้ดูว่าถ้าเราใช้คำพ้องเสียงเนี่ย ประโยคนั้นน่ะ เรา เราควรจะใช้คำว่าอะไร ครูจะมีอยู่ อ่ะ ยกตัวอย่างมาอยู่ สาม ประโยคที่นักเรียนเห็นบ่อยๆ อ่ะ คำว่าย่า คำว่าย่า ทั้งสองคำนี้อ่านว่าย่าเหมือนกันเลย แต่ว่าเราสะกดไม่ ไม่เหมือนกัน เหมือนตอนแรกที่ครูให้ดูตัวอย่างใช่ไหม ดูประโยคนะ คุณย่านั่งเล่นอยู่ที่สนามหญ้า อ่า หญ้าสองคำนี้เนี่ยจะสะกดไม่เหมือนกัน หญ้าเราต้องดูบริบทของประโยค ประโยคเนี่ยต้องการหมายถึงใคร คุณย่าเนี่ยเขาแสดงว่าต้องการหมายถึงย่า หรือว่าแม่ของแม่เราใช่ไหม ความหมายนั้น ส่วนคำว่าสนามหญ้าเนี่ย สนามหญ้าหมายถึงพืชพันธุ์ต่างๆ เราจะต้องเราจะต้องใช้หญ้าที่เป็นหอหีบยอหญิง ไม้โทแล้วก็สระอานั่นเอง เราจะเราจะต้องสังเกตบริบทของประโยคว่าต้องการหมายถึงอะไรกันแน่ แล้วเราถึงจะใช้คำที่มีความหมายตรงกับประโยคนั้นๆ อ่ะ ประโยคที่สอง คำว่าสุข สุขที่สะกดด้วยกอไก่กับสุขที่สะกดด้วยขอไข่ เราก็ใช้ต่างกัน อีกสุขหนึ่งที่เราเห็นบ่อยๆก็คือ สุขที่เป็นวันศุกร์ วันศุกร์เราจะใช้สะกด เราจะใช้เป็นคำว่า เราจะใช้สะกดด้วยสอสลาสระอุกอไก่รอเรือแล้วก็กะลันใช่ไหมคะ อันนั้นเราจะใช้กับวันศุกร์ดาวศุกร์ อ่ะ เรามาดูสุขสองสุขนี้ สุขที่สะกดด้วยกอไก่กับสุขที่สะกดด้วยขอไข่ พ่อกินมะม่วงสุกอย่างมีความสุข อ่ะ สิ่งที่มันยังดิบอยู่ที่มันยังไม่สุกเนี่ย เราจะใช้สุกที่สะกดด้วยกอไก่ ส่วนความสุขเนี่ยยังไงเราก็ใช้ด้วยขอไข่อยู่แล้ว มัน มันคือความรู้สึกของเรา นั่นแหละ ความสุขเราจะใช้สอเสือสระอุขอไข่ ประโยคที่สาม คำว่าคัน คันสองคันนี้ สองคำนี้ ก็สะกดต่างกัน ประโยค หญิงมีครรภ์คนนั้นขึ้นรถคันแรก อืม คันแรก หญิงมีครรภ์ หญิงมีครรภ์คืออะไร คือหญิงตั้งท้อง คอควายรอหันพอสำเภากรันเนี่ยจะหมายถึงการมีลูกหรือการตั้งครรภ์ ซึ่งประโยคนี้ต้องการที่จะบอกถึงผู้หญิงที่มีครรภ์ใช่ไหม เราก็ต้องใช้ครรภ์ที่เป็นคอควายรอหันแล้วก็พอสำเภากรัน คนนั้นมีรถคันแรก รถคันแรก คำว่ารถเนี่ย คันเนี่ยเราจะต้องใช้คอควายแผ่นอากาศนอหนู ซึ่งเป็นคำนามที่เราเอามาใช้กันเนาะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่า ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนเนี่ยทำกัน ซึ่งครูเนี่ยได้ส่งไฟล์แบบฝึกหัดเนี่ยเข้าไปในไลน์กลุ่มของห้องเราแล้วเนาะ ในแบบฝึกหัดเนี้ยครูจะให้นักเรียนเนี่ยดูคำถามลงดูคำถามจากไฟล์งานที่ครูส่งให้ และให้นักเรียนเนี่ยเขียนลงในสมุด ซึ่งวิชาภาษาไทยของเราเนี่ยเรามีสมุดอยู่แล้วถูกไหม เรามีเรามีสมุดประจำวิชาอยู่แล้ว การนักเรียนเนี่ยเปิดสมุดขึ้นมาเขียนข้อหนึ่ง แล้วก็ตอบตอบ อย่างเช่น ข้อแรกครูถามว่า ลักษณะของคำพ้องเสียงเนี่ยมีอยู่สามลักษณะ ได้แก่ นักเรียนก็เขียนเลย หนึ่ง ตอบตอบ หนึ่ง สอง สาม อ่า มีลักษณะอะไรบ้าง นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไป ข้อสองจะมีอยู่สองข้อ ให้นักเรียนนำคำที่ครูกำหนดให้เนี่ยเขียนเติมลงในประโยคให้สมบูรณ์ ซึ่งครูเนี่ยจะมี ตัวเลือกให้นักเรียน มีทั้งหมด ห้า ข้อย่อย นักเรียนก็เขียนเลย ข้อที่หนึ่งอ่ะครูครูจะเฉลยให้หนึ่งข้อเพื่อเป็นตัวอย่าง หมาตัวนี้จุดจุดจุดตาจุดจุดจุดรักมากอ่ะเราต้องดูบริบทของประโยคใช่ไหม อะไรที่มันตาล่ะ หมาตัวนี้จุดจุดจุดตาอ่าหน้าตาใช่ไหม หน้าจะต้องเป็นอันนี้ แล้วสองคำเนี้ย หน้าไหนที่อยู่คำแรกและหน้าไหนที่อยู่คำหลัง นักเรียนก็มาดูบริบท หน้าตาเนี่ย ความหมายของหน้าตาเนี่ย จริงๆคำว่าเราต้องเขียนหน้าก็คือหอหีบ นอหนู ไม้โท แล้วก็สระอาใช่ไหม เป็นคำว่าหน้าตา ส่วนคำว่าน่ารักมากเนี่ย น่ารักมากเราจะใช้นอหนู ไม้เอก แล้วก็สระอานั่นเอง อ่ะ อีกสี่ข้อที่เหลือนักเรียนก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ ครูในการทำแบบฝึกหัดครั้งนี้นักเรียนสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้จากไฟล์งานที่ครูส่งให้ ก็จะเป็นไฟล์ PowerPoint ที่เป็น พี ดี เอฟ ก็คือเป็นไฟล์ที่เกี่ยวกับในวิดีโอเนื้อหาที่อยู่ในวิดีโอทั้งหมด ซึ่งครูจะทำให้เป็นไฟล์เพื่อนักเรียนเนี่ยจะได้เปิดเลื่อนดูได้สะดวกยิ่งขึ้น ไม่ต้องมาเปิดวิดีโอซ้ำอีกหนึ่งรอบ ในส่วนที่สองนะคะก็จะเป็นใบความรู้ ซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถดูจากใบความรู้ที่ครูมีให้ได้ แล้วก็สามช่องทางที่ช่องทางที่สามนี่ก็คืออินเทอร์เน็ต คือนักเรียนเนี่ยสามารถไปดูพวก YouTube แล้วก็ Google ได้เลย ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยนักเรียนสามารถเข้ามาสอบถามครูได้ทั้งในผ่านทาง ไลน์ ไลน์กลุ่ม หรือว่าจะแอดไลน์ส่วนตัวครูมาก็ได้ เพื่อสอบถามเกี่ยวกับข้อสงสัยในเนื้อหาในบทเรียน หรือว่าจะติดต่อสอบถามครูใน Facebook หรือสามารถกลับไปดูวิดีโอย้อนหลังหรือวิดีโอความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของอื่นๆเนี่ยได้ในที่ช่องทางของครูนั่นก็คือนางสาวสาวิตรี ขำสุวรรณนั่นเอง อ่าเนื้อหาของคำพ้องเสียง หรือคำพ้องที่เราเรียนทั้งคาบที่ผ่านมากับคาบนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละ นักเรียนก็สามารถไปศึกษาต่อเพิ่มเติมนอกเหนือจากวิดีโอนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ ครูก็จะมีเนื้อหาแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ